การครับอาจารย์
อ๋อ
มาตาม
เอาบ่แม่นตัว
โอ้มาถ่ายรูป
แนวทางนะครับเนาะ
โอ้ย
ติดตามแนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาล
ครับ
เลขซองบนซองประมูล500,000เนาะ
ครับ
ครับกราบนมัสการครับปู
ครับ
นำมา
ค่ะกรารนมัสการเจ้าค่ะปู่
เอามาติดตามแนวทางดีๆกัน
ใช่คือกันเด้อ
เลขซองบน500,000 งวดวันที่ 16ซองประมูลบน
ครับผม ซองประมูลบน 500,000
ซองประมูลบนอย่างเดียว
500,000 ก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเนาะ
ครับ
ก็
ครับ
ผม
ท่านให้ได้แนวทางมา ก็เหมือนเดิมนั่นแหละในแนวทางของเรา
นี่ล่าง
เป็นแนวทางดีๆเราก็นำไป จับใส่เลขของเรา
ครับผม
บางคนอาจจะไม่เข้าใจในแนวทางเลขซอง500,000
ทดสอบ
ก็บอกไว้ก่อนว่า
เรียกล่างมักตัวนี้ล่ะ
บุคคลที่เขามีทุนทรัพย์เนาะคนชอบในแนวทางตัวเลขเนาะ
งาน
คนมีทุน
ค่ะ
มันเรามาเรียบร้อยแล้ว
500,000 นี่ยังจิบๆเด้อพี่น้อง ไม่ใช่ว่าซื้อเลขซองนะคือเพิ่นซื้อโตละเนาะก็เข้าใจตามนั่นตัวละก็เราก็พูดออกตรงนี้
ซื้อแล้ว
ไม่ได้แต่ว่าอาจารย์ว่าได้แล้วอาจารย์บิณฑบาตมื้อนึงก็ผ่านเป็น100 ล้านหมดแล้ว นับตลาดกาแฟมาเลย
เพื่อที่ออมบ้านที่
อ้อมบ้าน <laughs> สบายสบาย มีบ่บิณฑบาต100 ล้านคือข่อย <laughs>
อยู่บ้านนี่ก็หลายล้านคือกัน
ร้านแรกร้านขายยาโอ้ย
อยู่บ้านนี่ก็หลายคือกัน
แขน
ร้านที่สองก็กาแฟร้านสามร้านส้มตำร้านห้วยคันบ่ไปนำจังซั่น
เอามาใส่
ได้เลยบ่
พระก็เพิ่นก็ต้องบิณฑบาตโปรดสัตว์เนาะเอ้าเลขซองบนเฮาก็
มันเห็ดกี่ไร เดี๋ยวก่อน
ครับ
ติดตามเป็นแนวทางกัน
ตั้งเลยบ่
บุญนำพาวาสนานำส่งบุญเฮาบ่คือกันเด้อพี่น้อง บุญแต่ละคนสะสมไม่มาไม่เหมือนกัน
บ่แล้วเห็นอยู่เทียนอยู่ก้นท่อนอยู่วงไว้ก็ยังบอก
<laughs> บุญของคนเรานี่เพิ่นจังว่า
บัดมันออกมาจังโอ้ยโอ้ยย้อน
ทำบุญเอาไว้ มาตอนใดเวลาใดเฮาก็ร่ำรวยร่ำรวยเลขซองบน เฮาก็เขียนว่าเป็นเลขซองอะนะแต่จดหมายมันก็ยังใส่เป็นซอง
5 ล้าน
แต่ว่าซุมื้อนี้ เขาเจ้าบ่ได้ใส่จดหมายเขาเจ้าส่งมาทางอากาศปิ้งโลด
ครับผม
แม่นบ่ ส่งมาทางอากาศเลย
เสียงเนาะ
สบายเก่ง
ตะกี้ใส่ซองจดหมาย
ว้ายหูทิพตาทิพกันเบิดอยู่นี่
แต่ว่าโลกเขาก็มาน้ำซองจดหมายได้
แม่นหูทิพตาทิพเลขซองบน500,000ก็ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเนาะที่ มีเมตตา
ใหญ่ดีใจ
เราก็นำไปเป็นแนวทางก็แล้วกันเพราะว่า บางครั้ง เราก็หลุด ถ้าหลุดงวดใดเลยคิดเบิ่งเฮาเก็บซ้ำนี่เพิ่นสิเก็บหลายปานใด อ๋ออีหลีเด้แต่ว่าถ้าบ่หลุดปุ๊บคิดเบิ่งว่าโอ้ย
หลอกประชาชน
หากระสอบใส่โลด
หลอกประชาชนทั้งประเทศติ
ห่วยอย่าสิว่าแต่เว้ย06
เอาหาเมื่อแล้วบ่
เลขแนวทางเลขซองประมูลผู้ใหญ่ใจดีเนาะเราก็ติดตามกันมา ยาวนานก็มีหลุดงวดที่แล้วก็หลุดอยู่ แต่เรานำไปจับกับเลขของเราได้ งวดนี้ไม่ได้เจาะให้ แนวทางซอง 500,000 บนไม่ได้เจาะให้แต่ อาจารย์จะอาจจะเจาะให้กับ FC สัก1ชุด1เม็ด
ครับผม
ครับ
ครับ
1ชุด1เม็ดพอเป็นแนวทาง เพราะอาจารย์ก็มีหลายสูตรแต่เอาสูตรตัวเด่นที่สุดเนาะมาเจาะให้
ครับผม
ครับผม
อ้าวมาดูกันเลย ก็ ใช้ ปัญญาใช้วิจารณญาณในการรับชมในการดูในการฟังเด้อพี่น้องเด้อ เป็นแนวทางดีๆนำมาฝากกัน เพียงแต่ว่าเราชื่นชอบในตัวเลขเราก็ พิจารณา ผู้ที่ไม่ชอบก็เอาเวลาอันมีคุณค่าไปใช้ให้เกิดประโยชน์เนาะ ไปทอดไข่กินไปนึ่งข้าวเอาไว้ให้ลูกให้เมีย ซักเสื้อผ้าทำคุณประโยชน์ให้กับตัวเอง ความดีมีมากกว่าพันคิดดีพูดดีทำดีเนาะพี่น้องบุญกุศลก็จะได้ค้ำจุนหนุนชู ผู้ใหญ่ใจดีก็ได้ให้มา4กับ 2มา1ตัวหรืออาจจะมาด้วยกัน
ครับ มาหนึ่งตัว
เขียนไว้ก่อนมา1ตัวแน่นอน ค่อนข้างที่จะ1,000,000%นะ
สี่กับสองมาหนึ่งตัว
มา1ตัว
ครับ
มา1ตัวหรืออาจจะมาด้วยกันแต่ ไม่ได้เจาะนะแต่ที่เป็นเลขเจาะเนี่ย เลขเจาะเป็นของอาจารย์เองเดี๋ยวอาจารย์จะ
ครับ
ครับ
จับให้สักครู่หนึ่ง
แสดงว่า4กับ2นี่วิ่งได้เลยบ่ครับ
ก็มาหนึ่งแต่สายวิ่งได้เปรียบนะแต่สายรูดนี่เสียเปรียบเพราะว่าเลขบนนี่จะมี3ตัวเนาะ
ครับผม
3ตัวถ้าเกิดไปร้อยสายรูดนี่เสียเปรียบเด้ แต่สายวิ่งนี่น่าจะได้เปรียบ
ถ้าวิ่ง วิ่งได้
วิ่งได้เปรียบบน แต่ถ้าใครมั่นใจเนาะถ้ามั่นใจว่า2อยู่หน่วย2อยู่10 4อยู่หน่วย4อยู่10รูดได้ แม่นบ่เพราะว่า
ครับผม
บ่เกี่ยวกับร้อย <laughs> บางคนอาจจะมี แนวทาง10กับหน่วยอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าเฮารูดนี่เสี่ยงเนี่ย แต่ถ้าเราวิ่ง
วิ่งเอา
วิ่งตาม
ครับ
เดี๋ยวใส่โลโก้กัน เดี๋ยว FC สิบ่มั่นใจ ปู่45เด้อ เนี่ยปู่45อต้นเศรษฐี เนี่ยออ่างใส่พี่ก็ได้ เดี๋ยวจะเจาะให้แขนๆ3เม็ดชุดเดียว
ชุดเดียวสิครับปู
ชุดเดียว
อืม
3 เม็ดชุดเดียว
ครับ เป็นในมา 4กับ2นะครับปู
เพราะว่า แมน ก็เอาเลขของอาจารย์เข้าไปเลขเด่นเดินดีเข้าไป1 เม็ด
ครับ
เราก็จะได้3ตัวแขน เจ้ามือถ้าเบิ่งแล้วหงายเงือบด้วยเจ้ามือ <laughs> จะเจ้ามือเอาไปอั้น แต่ก็เป็นธรรมดาเจ้ามือเขาก็มีสิทธิ์ติดตามของเราได้เนาะ ก็ ขอบใจขอบคุณในหลายเจ้ามือที่เขามาติดตาม
บอกว่าบ่ให้
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อ
เจ้ามือห้ามเบิ่ง
<laughs> ไอ้เบิ่งอยู่ ไอ้เบิ่งอยู่เบิ่งน้ำกันเพราะเพิ่นก็ตื่นเต้นเนี่ยเพิ่นก็ตื่นเต้นเพราะเลขแต่ละสำนักแต่ละสำนักนี่เจ้ามือเพิ่นก็ตื่นเต้นเนาะเพราะมันทั่วไทยทั่วโลก
ครับ
ชุดเจาะครับปู
ชุดเจาะ
ชุดเจาะ
อาจารย์ เจาะให้3ตัวเลยเนาะ
ครับผม
3ตัวเลย2 4เอาสูตรของอาจารย์เด่นเดินดีมา ตามสูตรของอาจารย์4 2 9ตามสูตรของอาจารย์นะแต่ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเนาะก็ขออนุญาตนำเลขเด่นเดินดีของอาจารย์มาจับคู่
429
ครับ
ก็จะได้ตรงนี้4ก็เลขประมูลเลขซอง2ก็เลขซอง
ครับ
เอาเลขของอาจารย์สูตรเดินดีใส่เลย29เม็ดเดียว กลับความเด้อพี่น้องเด้อ ที่อาจารย์ให้นี่คือ พื้นที่ สมุดเราค่อนข้างที่จะ เรื่องที่ละเลขหน่อยตัวเขียนตัวใหญ่ มีแต่สวเพิ่นเบิ่ง
ครับ
ครับผม
สวหลายเราต้องเขียนตัวใหญ่ๆกลับนำกลับด้วยนะกลับด้วยนะไม่ใช่สูตร10หน่วยเพียงแต่ว่าอย่างเงี้ย429
29นี่กลับนำมาปู 2992 ครับ
492อย่างเงี้ยต้องกลับด้วย
ครับ
อันนี้ 42ก็ตัดได้แม่นบ่ครับ
อัน ตัดได้
มันมานำกันได้บ่ครับนี่
มาด้วยกันได้แล้วก็มา1ตัวล้านเปอร์เซ็นต์เพิ่นวางสั่นเด้ มาด้วยกันได้ 42 นะมาด้วยกันได้
ได้หลักใส่มาปล่อยว่างั้นนี่ นี่เด้อนี่บอกว่างั้นเนาะ
เป็นเลขของผู้ใหญ่ใจดี
อืมบ่เอาก่อนเที่ยวก่อน
นี่
เลขผู้ใหญ่ใจดี
งวดว่ามันไม่งวด
ส่วนแนวทางของอาจารย์ก็มีเลข 9เลข9ที่เด่นสุดในแนวทางบน
นี่เนี่ย ตัดแล้วเนาะ
ครับ
ก็จะเป็น429 492นำมาฝากชุดเดียวแขนๆพี่น้องก็พากันพิจารณาเอายังไงก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงใครมีเลขดีเลขเด่นเลขที่ตัวเองชื่นชอบเป็นแนวทาง10หน่วยอยู่แล้ว
ล่องแรกนะ
ให้เอาเลข4ไปจับประกบ เอาเลข2ไปจับประกบ จับคู่กับเลขของท่าน
ครับ
ได้ทุกคนเนาะ สายรูดสายวิ่งก็ไม่ควรพลาด ผู้ใหญ่ใจดีบอกว่าล้านเปอร์เซ็นต์ ส่วนเลขอาจารย์นั้นนำมาเป็น ตัวประกบคู่ ให้ได้9229อ่ะก็ติดตามแนวทางกันในงวดนี้ ฝากเจ้ามือเด้ออย่าฝ่าอัน <laughs> ลอตเตอรี่หาได้หลายๆสักก่อนขอให้เฮงๆรวยๆสุขผู้สุขคนเด้อ
คร
เฮ้ย
ค่ะสาธุค่ะปู่
ับครับผมสาธุโชคโชคมันมัน
ครับท่านผู้ชม
ได้ตัวร่องอยากเบิ่งตัวร่องบ่ได้เบิ่งซ้ำ
<laughs> เอา